Guten Morgen Good Morning เพื่อนๆตื่นยังตื่นยังตื่นยังนะ หูหนึ่งตื่นขึ้นมาก็มาฟังน้องอาย่ากำลัง ฟังมาไปไปดูว่าวันนี้วิวีมี เมนูอะไรเช้าเช้าอาหารเช้าเป็นอาหารที่จำเป็น สำหรับชีวิตประจำวันนะคะวันนี้จะเป็น relax ไม่หนักนะคะอาหารเช้า ไปเลย Birkenmüsli เห็นไหมคะ อันนี้ธรรมชาติชอบ ชุดนี้ใส่นมนะคะแค่ corn เห็นป้ายไหม อาหารเช้าวันนี้ข้าว corn นะคะนี่กากอาหาร นะคะเขาจะผสมเขาทำแห้งผสมถั่วชอบ วิชอบทานแบบนี้ ถ้าเราใส่น้ำผึ้งลงไปยิ่งอร่อยนะคะแต่วิใส่นมนะคะเด็กๆก็ทานได้ใส่ อาหารวันนี้ ฝั่งวีวีนี่คนรักสุขภาพต้องมาเลยค่ะ เช้าๆถ้าจะ เพิ่ม แคลเซียมก็นมบูนมสดนะคะเทลงไปผสมกับถ้วยเตรียมไว้แล้วค่ะบางคนจะผสมกับโยเกิร์ต โยเกิร์ตผลไม้ช่วงนี้ช่วงส้ม มีส้มอันนี้อันนี้อะไรเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออันนี้แอปเปิลแอปเปิล นี้เชอรี่เชอรี่ ส้มหน้านี้หน้าส้มนะคะ ส้มมะนาวโยเกิร์ตเขาก็จะทำจากผลไม้นะคะนะคะชุดนี้ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ไม่อ้วนแข็งแรงดื่มนม วันละแก้วแข็งแรงนะคะ แล้วก็บางคนเด็กๆจะไปโรงเรียนใช่ไหมหรือว่าผู้ใหญ่ก็ดี เพราะว่ามันไม่หนักมันอิ่มนานนะคะนม บางคนอยากทานกล้วยกับนมก็ได้นะคะแผนกวิตามินอุ้ยช็อกกี้ช็อกกี้ก็มี แต่ถ้าจะเอาสูตรดีท็อกกันนี้ก็มะนาวกับกาแฟดำ มะนาวสองชิ้นคลิกเข้ามาดูนะคะสาระดีดี มาเด้อน้องอาญาเอ้ย เอาสักถ้วยไหมน้องไข่โตะนี่ คุณป้ากำลังจะทำ โยเกิร์ตถ้วยหนึ่งนะคะ อิ่มนานนะคะเช้าๆเราต้อง สิ่งที่ถูกต้องก็คือนี่แหละค่ะอาหารเช้าเราต้อง อย่าปล่อยให้ ท้องว่างนะคะเช้าๆทานอาหารเช้านี่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายที่สุดนะคะ เช้านี้สุขภาพดี น่าทานไหม จะตัดวีทาน บางที กินเหมือนมาม่าบางทีกินเล่นๆหมดเป็น <laughs> ถุงเลยไหมวีวีชอบทาน แต่ถ้าเราใส่นมแล้วก็ เพิ่มแคลเซียมเนาะแคลเซียมนม แล้วหรือว่าจะใส่กับ โยเกิร์ตก็ได้นะคะ นะคะ มาไปกับ Vivi เลยเช้านี้ เช้านี้สุขภาพดี by ช่อง Vivi ไทยแอนด์สวิสสาระดีดีไปเลย เพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย นะคะเพื่อนๆ Love you Love you.